สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวที่ดินแปลงสวย ทำเลดีราคาถูก ที่ตั้งอยู่ซอยด้านข้างวิทยาลัยการอาชีพมุกดาหาร จากถนนวงแหวนรอบนอกเข้ามาเพียง 300 เมตร ที่ดินเนื้อที่ 2 ไร่ นส.3 ก ต้องการขายยกแปลง ราคา 2,400,000 บาท ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอน ที่ดินยังไม่ได้ล้อมรั้ว สภาพที่ดินเป็นที่ดินแปลงโล่ง เป็นทุ่งหญ้า ระดับที่ดินเท่ากับระดับถนน ชาวบ้านละแวกนี้นำวัวนำควายมาเลี้ยง มากินหญ้า จึงทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายในการจ้างคนมาตัดหญ้าครับ ที่ดินทำเลนี้เหมาะทำหลายอย่างมากๆ เช่น จัดล็อกแบ่งขาย ทำบ้านขาย ทำบ้านที่อยู่อาศัยเนื้อที่กว้างๆ หรือหอพัก ถ้ายังไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็ซื้อเก็บไว้ก่อน รอเศรษฐกิจดีขึ้นค่อยขายเก็งกำไรครับ สภาพแวดล้อมโดยรอบเพื่อประกอบการตัดสินใจครับ ถนนด้านหน้าที่รถวิ่งเยอะๆเป็นถนน6เลน คือถนนวงแหวนรอบนอกส่วนด้านข้างนี้เป็นวิทยาลัยการอาชีพนวมินทราชินี มุกดาหารครับลูกค้าท่านใดอยากเข้ามาชมก็โทรนัดวันเวลาล่วงหน้าก่อนได้นะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ตามเบอร์ที่ขึ้นไว้บนคลิป หรืออยู่ด้านล่างช่องคอมเมนต์ครับ รับเป็นนายหน้าขายบ้านที่ดินมุกดาหาร-นครพนม ใครมีทรัพย์ต้องการขายก็ติดต่อเข้ามาได้ ยังมีบ้านและที่ดินอีกเพียบที่ต้องการขาย สามารถเข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ที่หน้าเพจ Facebook ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเล็กๆนี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ